สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ ต้อนรับครับเข้าสู่ E-saanKhuiNua ข่าวสาร สาระความบันเทิงเกี่ยวกับแวดวงหมอลองหมอลำครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับรวมไปถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับนำมาบอกกล่าวเว้าใจพี่น้องของเฮาได้รับรู้รับฟังกันอีกหนึ่งสื่ออีกหนึ่งช่องทาง ตรงนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับ หลังจากครับที่บอสโจหนุ่มโจโจยมนิลได้เรียกทีมงานนะครับได้ประชุมทีมงาน ศิลปิน นักร้อง นักแสดง ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็หาบทสรุปหาข้อที่ลงโต ในเรื่องของสคริปต์นะครับในเรื่องของสคริปต์การแสดงนะครับด้านหน้าเวทีนะครับมาปรับปรุงมาแก้ไขกันว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับมันบ่ดีตรงใดและแล้วครับพี่น้องครับในส่วนนั้นก็ลงโตกันเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ลงโตกันกับสคริปต์ใหม่ ในเรื่องของการแสดงด้านหน้าเวทีรับรองสะเดิดคูณ2กันนะครับ เหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งแท้แน่นอน หลังจากประชุมเคลียร์กันจบไปนะครับพี่น้องครับบอสโจเองก็ได้โพสต์กันไว้บนเพจ Facebook ส่วนตัวโพสต์ว่าจังไดครับ ศิลปินลูกเต้าน่ารัก
กันทุกคน
อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆเลย สงสารเด็กๆ เขามาเดินตามฝัน ซอยครอบครัวเลี้ยงชีพทำมาหากิน ผมยังการันตีลูกๆน่ารักทุกคน กับโพสต์นี้ครับพี่น้องครับของบอสโจที่ได้โพสต์กันไว้ หลังจากที่ประชุมวงสองกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ศิลปินครับที่เขามาทุกคนครับ หวังว่ามีงานเฮ็ดเขามาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ อยากมีงานเฮ็ดอยากมีรายได้เอาไปจุนเจือเอาไปใส่ใจเอาไปเลี้ยงครอบครัว เพื่อสร้างฐานะทางครอบครัวเพื่อสร้างอนาคตของเจ้าของให้ดีขึ้น บางคนครับบ่สิเป็นนักร้องศิลปินครับที่มาใส่เสียงก็คิดว่าเจ้าของครับมีสุ้มมีเสียงพอใส่ได้นะครับมีสุ้มมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มีสุ้มมีเสียงที่สามารถสร้างงานตรงนี้ได้นะครับก็จังได้มาหาบอสโจนะครับมาเป็นศิลปิน หรือว่าพี่ๆทีมหลังเวทีทีมหลังบ้านก็คือบ่ว่าสิเป็นแอดมินบ่ว่าสิเป็นคอนวอยแผนกประดับฉากแผนกติดตั้งไฟนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับ นั่นคือทีมงานในองค์กรในสังกัดนะครับ เข้ามาสร้างสรรค์ผลงานเพื่อนำผลงานดีๆนะครับ ออกไปสู่สายตาพี่น้องของเฮาได้เบิ่งและก็รับชมกันนะครับพี่น้องครับถามว่าสิ่งใดบ่ดี สิ่งใดดี การจัดตั้งวงครับพี่น้องครับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อแน่ว่าใน บริบทของบอสโจ หนุ่มโจนะครับ เพิ่นบ่ปล่อยปละละถิ่มวงเพิ่นดอก เพียงแต่ครับ การจัดตั้งวงขึ้นมาแล้ว การเปิดวงสองขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนสินำผลงานไปแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ เพิ่นก็ได้ประชุมลูกทีม เพิ่นก็ได้วางงานให้กับสมาชิก ให้กับลูกทีม ให้กับทีมงานของเพิ่นแต่ละคน มอบหมายตั้งหน้าที่ มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนแต่ละคนครับ นะครับ แต่ละคนได้มอบหมายแล้วนะครับ เอาไปทำหน้าที่ของตัวเองละบัดทีนี้ ให้มันดีที่สุด สร้างสรรค์ผลงานในหน้าที่ของเจ้าของที่มอบหมายให้มันดีที่สุด นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าบอสโจเองครับ เพิ่นบ่ลงมายุ่ง เพื่อหยังครับ เพื่อปล่อยให้การทำงานครับ ของทีมงานที่ได้รับมอบหมายให้ไปแล้วเนี่ย ให้เป็นอิสระ ให้อิสระในการทำงานของแต่ละคน แต่ครับ ในมื้อหนึ่ง หรือว่าแต่ครับ เมื่อเหตุการณ์ หรือว่าสิ่งที่ให้ไปแล้ว มันสะดุด มันบกพร่องนะครับ มันคา มันไปบ่ได้ มันก็ต้องเอิ้นเข้ามาปรับ เอิ้นกันเข้ามาคุยครับพี่น้องครับ ทุกหน่วยงานนะครับ ทุกองค์กรครับ ผมเชื่อแน่ว่าในความคิดมุมมองของผู้บริหารครับ บ่แตกต่างกัน ถ้าปล่อยอิสระในการทำงานของทีมงานแล้วนะครับ ผลงานหรือว่ามันบ่เป็นการแบบ มันบ่กดดันกับโตทีมงานนะครับ ทีมงานก็สิรังสรรค์แล้วก็สร้างผลงานนะครับ ออกมาสู่สายตาพ่อๆแม่ๆ FC ได้ดี แต่ว่าถ้ามันเจออุปสรรคนะครับ ที่มาขวางไว้นี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขกันเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสิ่งที่บอสโจครับเล็งเห็น แล้วก็ครับ ในการที่ปรับสคริปต์เนี่ย ปรับสคริปต์หรือว่าเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไปบ่ได้นะครับ ผมเชื่อแน่ว่ามันอาจจะผิดใจ หรือว่ามันอาจจะบ่ถูกใจนะครับ ของกลุ่มของบางคนนะครับ แต่ว่านะครับ โดยภาพรวมครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ต้องเอาองค์กร เอาทีมงานให้มันอยู่รอดนะครับ ในเมื่อทีมงานอยู่รอด ศิลปินในองค์กรครับพี่น้องครับ มีงานเฮ็ด มีงานทำ มีรายได้กัน เข้ามาอยู่ตลอดเนี่ย นี่ครับคือสิ่ง นี่คือปณิธานของผู้บริหารอย่างหนุ่มโจ ยมนิล ผมยอมรับเลยครับว่าบอสโจครับเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ ยากที่จะหาผู้ที่มาเปรียบในเรื่องของว่าไง มันสมองครับ ในการบริหารของเพิ่นได้ ในเมื่อครับองค์กรอยู่ได้ ลูกทีมมีงานเฮ็ดมีงานทำครับพี่น้องครับ สถานะใช้จ่ายของครอบครัวของแต่ละคนครับ มันก็มีความสุขครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นี่แหละครับ บอสโจถึงได้โพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ บอสโจเพิ่นฮักทุกคนครับ บอสโจเพิ่นบ่ถิ่มผู้ใดไว้ข้างหลังแท้แน่นอน ทีมงานศิลปินคือองค์กรอยู่ในความรับผิดชอบของบอสโจ เพิ่นก็ต้องขับเคลื่อนให้มันดีที่สุดนะครับ ในเมื่อเขามาสร้างงานสร้างอาชีพอยู่นำแล้วนะครับ ก็ต้องบริหาร ก็ต้องซอยวงให้ขับเคลื่อนไปได้ ศิลปินทุกคนครับ มีรายได้ อย่าดราม่า อย่าสับซอนะครับ ในกะเข้าใจอยู่ว่าบางคนบางกลุ่มบางก้อนครับ ก็มีอยู่ดอกนะครับ รักศิลปิน ฮักศิลปินนะครับ ก็รักในการบริหารของบอสโจนำ บ่แม่นว่าสิเอาแต่ตรรกะหรือว่าความคิดเจ้าของนะครับ ทั้งๆที่ว่าวงครับพี่น้องครับ มันบ่แม่นของเฮา บางเทื่อเฮาก้าวก่ายสิทธิ์ของผู้บริหาร สิทธิ์ของวงเกินไป มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมถึงบอกแล้วว่ามันบ่หนี และว่ามันบ่คลาดสายตากับผู้บริหารอย่างหนุ่มโจ ยมนิลไปได้ สิ่งบ่ดีต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องแก้ เพื่อให้มันถูกใจวง เพื่อให้องค์กรขับเคลื่อนไปได้ นี่แหละครับ ถึงบอกว่าสงสารครับ สงสารศิลปิน สงสารเด็กน้อยที่บ่รู้นะครับ เพิ่นเข้ามา ลูกๆหลานๆเข้ามาเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ เพื่ออยากได้มีรายได้นั่นล่ะนะครับ บางเทื่อถืกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ถืกกระแสลบๆ ต่อว่าศิลปินต้องเป็นจั่งซั้น ต้องเป็นจั่งซี้ นั่นคือความคิดเฮาครับ เป็นคนภายนอกนะครับ ที่เสพสื่อวงการนะครับ ที่เพิ่นจะนำเสนอออกไปให้เฮาได้เบิ่ง ก็เข้าใจถึงบริบทของ FC แฟนคลับแต่ละคนแต่ละท่านครับ ต้องการให้ถืกใจเจ้าของจั่งซั้น ต้องการให้ถืกใจเจ้าของจั่งซี้ แต่ว่าองค์รวมครับ หรือว่าองค์กรมันต้องเดินไปในทิศทางแบบเดียวกันเบิดครับ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้องค์กรครับ และก็ให้สมาชิกในองค์กรทุกๆคนครับ มีรายได้ไปได้ สร้างสรรค์ผลงานอย่างดี สร้างสรรค์ผลงานออกมาสู่สายตาพ่อๆแม่ๆ FC อย่างมีคุณภาพ นั่นคือวิสัยทัศน์ ผมเชื่อแน่ว่าบอสโจ โจ ยมนิลครับ เพิ่นมองเห็น เพิ่นจึงปรับ เพิ่นจึงเอิ้น เพิ่นจึงคุยกัน จั่งใดก็ดีครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ให้รังสรรค์ผลงานออกมาสู่สายตาพ่อๆแม่ๆ FC ที่รอเบิ่งรอชมกันอยู่ด้านหน้าเวที ให้ดีให้เด่นนะครับ ให้ปังๆกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณแรงใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณแรงใจ FC แฟนคลับ พ่อๆแม่ๆทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชมคลิปกัน คลิปนี้ครับ ไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้ามีเรื่องราวข่าวสารอีหยังครับ มาเว้ามาจ๋ามาคุยกัน อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งเทื่อกันละกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ